สวัสดีค่ะทาง FC ทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางช่องน้ำเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก็มาตามต่อแนวทางของ ลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะลาวพัฒนางวดประจำวันที่19ล่ะค่ะ วันที่19มื้อนี้ลาวพัฒนาจากเกอุดรค่ะ เกอุดรเพิ่นก็ให้แนวทางมา คือเก่าคือเดิมล่ะค่ะ มีเขามีหลุดเนาะค่ะเนาะ หากท่านใดมักชอบจังใดกะ พิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อแนวทางมีมาเฮาก็เบิ่งเป็นแนวทางล่ะค่ะ เบิ่งเพื่อความบันเทิงเนาะค่ะเนาะมื้อนี้จะเข้าจะหลุดจังใดกะเข้ามาเบิ่งเป็นกำลังใจทางช่องล่ะค่ะ แต่ที่ผ่านมาถ้าหากหลุดงวดหนึ่งสองงวดแล้ว งวดสามงวดสี่ก็จะเข้าต่อเนื่องล่ะค่ะ ที่มาของเลขเนาะค่ะเนาะ มีหลุดแล้วงวดหนึ่งสองงวดงวดต่อมาก็จะเข้า ต่อเนื่อง เข้าต่อเนื่องไปจักสองสามงวด ก็จะมีหลุดไปแน่เนาะค่ะเนาะสูตรคำนวณของเพิ่น แต่ ผู้เจ้าของเลขเพิ่นก็อยากให้เข้าทุกงวดล่ะค่ะ แนวทางของ ตัวเลขเนาะคำนวณมากก็อยากให้เข้าอยากให้แม่นอยากให้โป๊ะพุ่นล่ะค่ะ เพราะว่า ก็ซื้อก็หาไปนำกันค่ะ ผู้เพิ่นคำนวณเพิ่นมักซื้อมักหามักเล่น มักลองเนาะก็เลยบอกแนวทางมาหา FC นำล่ะค่ะ ผู้เพิ่นมักเพิ่นชอบ หากท่านใดมักท่านใดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันไปเด้อค่ะเด้อ เบิ่งเป็นแนวทางค่ะ หากบ่อยาก ท่านใดอยากลงทุนเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเป็นแนวทางไปนำกันล่ะค่ะงวดนี้งวดประจำวันที่17ค่ะ เข้ามาเบิ่งตัวเลขงวดนี้ เป็นตัวใด งวดประจำวันที่19ค่ะ19กค กค ลาว ลาวพัฒนาค่ะ ค่ะลาวพัฒนา งวดประจำวันที่19วิ่งลูด วิ่งลูดมา4ค่ะ4วิ่งลูด4เจาะ3ตัวมาให้3 4 2 9 3 4 9 4 2 9 3 1 9 3 1 เลขสองตัวเจาะมา สองตัวเจาะมา 40 40 14 24 32 32 47 94 6 4 3 9 3 1 39 31 29 ค่ะ สุดนี่ลาวพัฒนาจากเจ้อุดรล่ะค่ะ เจ้อุดร เจ้อุดรให้มาลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 19ล่ะค่ะ งวดประจำวันที่ 19 เนาะ ลาวพัฒนาจากเจ้อุดรรูด 4ค่ะ รูด 4 รูด 4 เจาะสามตัวมาให้ เจาะสามตัว เจาะสามตัวเน้น ค่ะ 942 เลขสองตัวสามตัว 92 41 32 41 32 92 ค่ะ สี่คู่ ค่ะ ตัวเลขชุดนี้เป็นลาวพัฒนาจากเจ้อุดรล่ะค่ะ รูดสี่เลขสามตัวเจาะมาให้ 342 934 942 931 ค่ะ เลขสองตัว 40 14 24 32 47 94 64 39 13 29 ค่ะ เลขสองตัวเนาะ ตัวเน้นเลขสามตัว 941 14 32 46 64 ค่ะ 29 ค่ะ ตัวเน้นอยู่ในวงกลมค่ะ แนวทางตัวเลขก็ได้เบิ่งได้เห็นแล้วเนาะค่ะเนาะ หากมักหากชอบก็ตามได้ค่ะ จะจับเอาตัวอยู่ในวงกลมหรือตัวใดตัวมักตัวชอบเนาะค่ะเนาะ มันไปเข้าสำนักใดแน่บ่ จั่งใดกะพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ทางช่องได้แนวทางมาก็มาบอกต่อเนาะค่ะเนาะ ให้เอฟซีผู้เพิ่นมักเพิ่นชอบ หากยังบ่มักบ่ทันตามกะเบิ่งเป็นแนวทางค่ะ แนวทางตัวเลขกะมีเข้ามีหลุดเนาะ งวดนี้สิแตกสองตัวหรือสามตัวจั่งใดกะเบิ่งเป็นแนวทางล่ะค่ะ มื้อแลงจั่งใดกะขอฝากให้เอฟซีทุกท่านทุกคนกะให้โชคให้หมานนำกันสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ จับตัวใดเล็งใส่ตัวใดกะให้โชคให้หมานนำกันสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้เจ้ลำไยกะสิขอจบไปเพียงแค่นี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ